สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อ นางสาวกัญญณัฐ บุญสวาย ตำแหน่งครูผู้สอน สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอรายงานผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพร่วมกับสถานประกอบการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพครู โดยข้าพเจ้าได้เข้ารับการฝึกประสบการณ์ ณ บริษัท ซีพี ออล จำกัด มหาชน สาขาอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นระยะเวลา 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 โดยปฏิบัติงานตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกา ของทุกวัน จากการเข้าร่วมฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้รับทั้งความรู้ด้านทฤษฎีและทักษะในการปฏิบัติงานจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหลักการ First in First out FIFO ระบบ FIFO First in First out คือการจัดการสินค้าโดยให้สินค้าที่เข้ามาในคลังก่อนเป็นสินค้าที่จะถูกนำออกไปใช้หรือขายออน ระบบนี้ช่วยลดความเสี่ยงที่สินค้าจะหมดอายุหรือเสื่อมสภาพก่อนที่จะถูกนำไปใช้ สรุปง่ายๆ คือ FIFO คือ เข้าก่อน ออกก่อนหลักการทำงานของ FIFO สินค้าที่เข้ามาในคลังก่อน จะถูกจัดเก็บและนำไปใช้หรือขายก่อนสินค้าที่เข้ามาทีหลังจะถูกจัดเก็บไว้ด้านหลังเพื่อลดความเสี่ยงของสินค้าหมดอายุหรือเสื่อมสภาพ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในการจัดเก็บสินค้าในคลัง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้เรียนรู้และปฏิบัติงานเกี่ยวกับการขนถ่ายสินค้าเข้าสู่พื้นที่จัดเก็บอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบสินค้า การวางแผนเส้นทางการเคลื่อนย้าย ไปจนถึงการจัดเรียงสินค้าในตำแหน่งที่เหมาะสมภายในคลังสินค้า ซึ่งทั้งหมดนี้ดำเนินการตามขั้นตอนและมาตรฐานความปลอดภัยที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด จากประสบการณ์ที่ได้รับ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะเน้นการสอดแทรกองค์ความรู้จากสถานการณ์จริงในสถานประกอบการ รวมถึงการส่งเสริมให้นักเรียนมีความเข้าใจในหลักการโลจิสติกส์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในโลกของการทำงาน ท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณบริษัท ซีพี ออล จำกัด มหาชน ที่ให้โอกาสและการสนับสนุนในการเข้ารับการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ และขอขอบคุณวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีที่สนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้พัฒนาการเรียนการสอน และส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียนให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ